เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูก ทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yulgang Global m i a 4 A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ เอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Hero Nexus นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Idle RPG นะครับ จัดทีมต่อสู้นั่นเอง ณ ตอนนี้เนี่ยจะเปิดโหลดบน store อเมริกา แคนาดา แล้วก็ออสเตรเลียนะครับ ตัวเกมเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย ใครสนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม ก็ในส่วนของบรรยากาศนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแนว Idle เนาะในส่วนของตัวละครตรงนี้นะครับ มันเหมือนแบบเดินเก็บของอะไรไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราได้ของมาเนี่ย เราสามารถกดมาเก็บของจากตรงนี้ได้นะครับเนี่ยกับเจ้าตัวสัตว์ประหลาดตรงเนี้ยนะครับ เหมือนไดโนเสาร์ตัวน้อยๆนะครับ กดติ๊กเข้าไป แล้วก็มาทำการกดเคลมนะครับเนี่ยกดเคลมได้เลยนี่ครับ เราก็จะได้ของรางวัลมานะครับ เป็นประมาณนี้นะ อันนี้ขึ้นเครื่องหมายตกใจนี่คืออะไรวะ อ๋อ เอาตัวละครลงไปร่วมนะครับ เนี่ยกดลงไปแล้วก็กดปุ๊บแบบนี้ แล้วก็เลือกตัวละครลงไปหน่อย อีกสักตัวหนึ่งนะครับ โอเค ตัวไหนดีเอาตัวนี้ก็ได้นะครับ ผมกดลงไปเรียบร้อย แล้วเราก็สามารถที่จะมาทำการกด speed up ได้นะครับ ผมเนี่ยกดไปเลยเนี่ยครับ มันจะมีให้เราทำการกด speed up แบบฟรีๆอยู่นะครับผมแต่ถ้ารอบต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องมากดแบบว่าโดยการเสียเพชรอะนะครับ ตรงนี้เห็นไหมแล้วเราก็จะได้พวกวัตถุดิบอะไรต่างๆมานะครับผมทีนี้บรรยากาศการต่อสู้ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการต่อสู้ผ่านด่านนั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนการต่อสู้ผ่านด่านเนี่ยให้เรากดเข้ามาตรง challenge ตรงนี้ครับนี่ฮะปึ๊บเข้ามา แล้วมันก็จะมีในส่วนของด่านนะครับให้เราไปต่อสู้นะด้านบนเนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับว่าถ้าเกิดเราเอาตัวละครสายไหนสายไหนลงไปครบจำนวนเนี่ยนะครับเราจะได้ในส่วนของนี่ครับค่า status เพิ่มเติมมานะครับก็คือเป็นโบนัสนะมันก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าได้โบนัสอะไรมาบ้างยังไงนะครับส่วนด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นค่าพลังของเรานะครับกับ ของคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ต่อมานะครับในส่วนของด้านล่างนะเราสามารถที่จะมาจัดตัวละครลงได้นะครับว่าเราจะเอาตัวไหนเข้าตัวไหนออกเนาะสมมุติว่าผมจะเอาตัวนี้ออกเนี่ยก็กดติ๊กได้เลย แล้วเอาตัวนี้แทนเข้าไปนะครับก็กดติ๊กทีนึงแล้วก็กดวางลงไปแบบนี้ครับเห็นไหมมันจะมีโบนัสแปลกๆเข้ามานะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ เลือกวางได้นะครับผมแล้วแต่เราเลยนะแค่นั้นนะครับอ่ะโอเคทีนี้กด Start Battle เลยนะครับผมจัดไปนี่ครับในส่วนของการต่อสู้ครับก็ไม่ได้ยุ่งยากสลับซับซ้อนครับมันจะมี ตรงนี้ครับเร่งความเร็วนะส่วนการต่อสู้เนี่ยนะครับมันก็จะต่อสู้ auto อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการใช้ skill หรืออะไรต่างๆนะครับเรามีหน้าที่แค่เนี่ย นั่งดูนะครับแล้วก็กดเร่งความเร็วได้นะครับว่าจะให้มันเร่งความเร็วแบบไหนมีตั้งแต่คูณ1นะครับมีคูณ2ด้วยนะครับแล้วก็มีคูณ4ด้วยนะฮะนี่เห็นปะ คูณ4ก็ค่อนข้างที่จะต่อสู้ค่อนข้างรวดเร็วนิดนึงนะครับนี่ครับมันก็จะต่อสู้ไปเห็นไหม อันนี้ขนาดคูณ4นะ คือคู่ต่อสู้มันค่อนข้างเก่งแล้วนะครับมันก็เลยบอกว่าสู้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเราเหมือนแบบเฮ้ยเราสู้เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็สามารถไปอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศการต่อสู้นะครับโอเคกด confirm ไปประมาณนี้นะครับสู้ให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับส่วนต่อมานะครับทีนี้เนี่ยตัวเกมก็แน่นอนว่ามันจะต้องมีระบบกาชาอยู่แล้วถูกปะกาชาก็คืออันนี้ครับเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้เลยนะด้านล่างนะครับปึ๊บ นี่มันจะมีอยู่ทั้งหมด3ตู้นะครับเนี่ย ตู้นี้นะครับมีตู้นี้แล้วก็มีตู้นี้นะครับซึ่งมันก็จะแบ่งแยกชัดเจนนะครับว่าเราจะต้องใช้อะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะต้องใช้เป็นแต้มอะไรนะครับผมน่าจะเป็นแต้มเพื่อนหรือเปล่านะครับแล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นแบบใช้เจ้าตั๋วตรงเนี้ยนะครับเนี่ยผมมีอยู่2อันนะถ้าเกิดว่าผมอยากจะได้อีกนะครับผมต้องลองกดเข้ามาดูตรงนี้นะครับมันก็จะบอกนะครับว่าเราจะได้ตั๋วไอ้เจ้าเนี่ยมาจากไหนบ้างนะครับผมอยากเปิด10ครั้งเหมือนกันนะแต่ว่าจะต้องใช้นู่นน่ะ 2,000 เพชรนะครับในการซื้อตั๋วมาอีก8ใบนะครับสรุปก็คือเปิดได้แค่2ครั้งนะก็เดี๋ยวเปิดให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับจัดไปปึ๊บ นี่ในส่วนการเปิดก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กดคลิกเข้าไปโอเคได้ไม่ใช่ตัวละครนะเป็นเศษมานะครับอีกรอบนึง ปึ๊บ โอเคอันนี้ก็น่าจะเป็นเศษเหมือนกันเรียบร้อยครับผมได้เศษตัวละครมาเนาะนะครับประมาณนี้นะในส่วนของการเปิดกาชานะครับและทีเนี้ยมันจะมีแต้มสะสมด้วยนะตรงนี้นะครับเนี่ยเราสามารถกดเข้ามาเพื่อที่จะเอาแต้มนั้นๆเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ยมาทำการมากดซื้อเศษชิ้นส่วนอะไรต่างๆได้นะครับของตัวละครนะเนี่ยประมาณนี้นะครับหรือว่าจะเป็นแบบว่าเข้ามาซื้อในส่วนอื่นๆก็ได้นะครับก็จะต้องใช้แต้มในส่วนนั้นๆมาซื้อนะครับผมประมาณนี้เนาะมี skin ด้วยนะเห็นป่ะ นะครับประมาณนี้โอเคทีนี้ในส่วนของตัวละครที่เราได้มานะครับตัวละครก็จะอยู่ตรงนี้เนาะตรงฮีโร่นะครับกดเข้ามาเลย นี่ครับ เราก็สามารถเลือกได้ครับว่าเราจะอยากอัปเกรดตัวไหนยังไงสมมุติว่าผมอยากจะอัปเกรดตรงนี้ครับเนี่ยกดติ๊กเข้าไป แล้วมันก็จะมีให้เรามาทำการอัปเกรดครับเนี่ยกด train ตรงนี้ครับ ปึ๊บโอเคอันนี้คือเป็นการอัพแบบพลังเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพราะว่ามันปลด limit ได้แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเราอยากจะอัพมันเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเนี่ยเราก็ต้องปลด limit เหมือนผมปลดเมื่อกี้นะครับต่อมาเป็นการอัปเกรดเลเวลปกตินะครับเนี่ยก็กดอัพไปทีละ1นะครับหรือว่าเราจะอัพทีละ60หรือ20แล้วแต่นะครับมันจะมีเด้งขึ้นมานะครับผมแค่นั้นเลยนะแล้วก็อันต่อมาครับอันนี้นะนี่แล้วก็กดอัพได้เห็นไหมเรามีเศษตัวละครเพิ่มเติมนะครับก็อัพไปนี่อัพ tier มันนะครับผม เห็นไหมฮะ tier เพิ่มเติมขึ้นมานะครับจาก Epic ธรรมดาเป็น Epic บวกแล้วนะครับผมประมาณนี้นะต่อมาก็จะมีให้เรามาใส่ในส่วนของอาวุธไม่ใช่อาวุธดิ item นะครับผมใส่ให้เขาไปนะครับกด Quick Equip ได้เลยเห็นไหมมันก็จะใส่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีการกดแบบว่าทำการเพิ่มนะครับเนี่ยตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยเพิ่มระดับอาวุธขึ้นไปนะครับเห็นไหมสังเกตว่าดาวเพิ่มเติมมาแล้วนะครับแค่นั้นเลยนะแล้วก็เลือกเอานอนนะครับเราจะอัปเกรดตัวไหนเพิ่มเติมก็กดเลือกดูนะครับประมาณนี้เนี่ยอย่างเช่นตรงนี้อัพได้เหมือนกันนะครับกดอัพไปนี่ครับ ป๊าบโอเคเรียบร้อยทีนี้ก็อัพไปอัพ60เลยปะล่ะนี่ครับ60ทีเดียวเลย <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับผมพอไปต่อสู้รอบต่อไปมันก็จะแบบดีขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับต่อมาก็จะเป็นพวกกระเป๋าเนาะนะครับแล้วก็จะมีกิลด้วยนะแล้วก็มี arena ครับเราลองมาดู arena นะเนี่ยครับตัว arena เราก็สามารถที่จะกดเข้ามาต่อสู้ในส่วนของ arena ตรงนี้นะครับเวลาสู้ชนะเนี่ยบางอันเนี่ยมันก็จะได้เพชรมาด้วยนะครับอย่างเช่นนี้ลองดูแล้วกันกด challenge เข้าไป นี่แล้วก็ก่อนจะไปต่อสู้นะครับเราก็สามารถจัดทีมได้เนาะนะครับแล้วแต่เราว่าเราจะจัดทีมแบบไหนนะครับร่างตัวละครแบบนี้ได้นะครับอ่ะกดไป start battle นี่ครับโอเคน่าจะชนะนะครับผมโอ้ชิวๆเลยอ่ะ นี่ฮะ โอเคสบายสบายโอ้โหเรียบร้อย นี่ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผมเป็นเกมที่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นแนวไอดอลเนาะนะครับชิวๆไปนะโอเค ส่วนต่อมานะครับอะไรที่มันขึ้นเป็นจุดแดงๆนะเราก็ลองกดเข้ามาดูเนี่ยเห็นปะเพียบเลยนะครับอย่างเช่นอันนี้ฮะกดเข้ามาลองดูครับมันอาจจะมีของแจกเราก็ได้นะครับแล้วก็ลองกดเข้ามาเช็คอันนี้ไม่น่าจะมีแจกนะครับผมก็ให้เราแบบว่าทำภารกิจต่างๆไปเรื่อยนะครับเนี่ยไอ้ที่เราจะได้เอาไปเปิดกาชาเนี่ยนะครับก็ทำตามนี้แหละนะครับผมมันก็จะมีให้เราทำอยู่เนาะนะครับต่อมาก็อันนี้ลองดูดิ มันคือแล้วเนี่ยอ๋อไป battle นะครับไม่เอานะครับผมมีแหละอันนี้เดียวอันนี้ล่ะโอเคอันนี้กดเคลมได้เห็นไหมก็กดเคลมไปเนี่ยแบบนี้ครับผม เรียบร้อย อันนี้ได้ยัง500โอเคยังไม่ได้นะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับจะเป็น Adventure นะตรงนี้นะกดเข้ามาดูนะครับ มันก็จะมีแบบว่าให้เราไปต่อสู้เนาะคล้ายๆกับเป็น dungeon ต่างๆนะครับ ไปหาของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะเอาอัปเกรดตัวละครหรือว่าเอาไปทำอย่างอื่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เนี่ยดูดิมีค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมลองลงให้ดูแล้วกันอันนี้ นะครับผมมาแล้วนี่ไงเห็นไหมก็ลองกดเข้าไปต่อสู้ดูเนาะนะครับจัดไป challenge นี่เนี่ยไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ ลองดูแล้วกันโอ้ยนี่พลังก็ใช่ว่าจะน้อยๆนะครับลองดูว่าจะชนะไหมเอาตัวละครลงได้อีกปะเอาลงไม่ได้แล้วนี่หว่าจัดไปครับ โอเคลุย นี่ สังเกตว่ามันจะมีให้เราวางแผนตัวอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ มีตัวอยู่ด้านหน้าด้วยอะไรเงี้ยนะครับผม แล้วแต่ว่าเราจะวางแท็กติกนะ บางเวลาที่เราต่อสู้เนี่ยมันก็จะให้เราวางแบบนี้นะครับ น่าจะชนะนะเนี่ย แต่ตัวละครก็เหมือนจะตายเหมือนกันนะ เฮ้ยจะตายแล้ว ยังดีว่ามีตัวฮิวช่วยฮิวอยู่นะครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ เอาละมา โอ้นี่ได้ของมาแล้วเห็นไหม โอ้โหของเพียบเลยนะครับประมาณนี้เนาะนะครับนี่คือในส่วนของบรรยากาศตัวเกมทีนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละนะครับในส่วนของบรรยากาศเกมเนี่ยผมจะเอามาให้ดูแบบคร่าวๆประมาณนี้นะครับใครที่สนใจก็ลองโหลดไปเล่นดูนะครับผมอะไรที่มันขึ้นเป็นจุดแบบแดงๆตกใจอะไรเงี้ยนะครับก็ลองกดเข้าไปเช็คนะครับซองจดหมายก็คืออันนี้นะครับส่วนไอ้ที่มันเป็นหน้าผีอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆกับเป็นวิญญาณนะกดเข้ามานะครับก็จะเป็นการแบบว่า เนี่ย add เพื่อนนะครับ ประมาณนั้นเลยนะเนี่ยกดไปส่งอะไรให้เพื่อนเนี่ยอันนี้เป็นแต้มเพื่อนนะครับที่เราได้มาก็เอาไว้ไปแลกของรางวัลประมาณนั้นนะครับแล้วอันนี้คืออะไรวะกดดูก่อน อันนี้ดูเหมือนจะเป็นด่านที่จะให้เราไปต่อสู้เหมือนกันนะเนี่ยครับกดเข้ามาแล้วก็มันน่าจะอยู่ในตรงนี้ครับอยู่ตรงใน Adventure นะครับผมตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันจะมีให้เรามาเลือกเนี่ยอันนี้เลยนะครับผมเหมือนกันอันเมื่อกี้แหละนะครับประมาณนี้แล้วก็มี reward ให้เรากดเก็บด้วยนี่ เรียบร้อยนะครับก็อย่าลืมตรวจสอบตรวจเช็คแล้วกันนะครับในส่วนของตัวเกมนะมันไม่ได้มีระบบอะไรสลับซับซ้อนมากมายนะครับเอาล่ะยังไงก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมเอาบรรยากาศมาฝากไว้เท่านี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับคนสนใจก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะครับไปละสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับผม